สวัสดีครับท่านผู้ชมสวัสดีครับวันนี้เราก็อยู่วันหยุด สุดสัปดาห์เนาะของวันที่18นะครับเดือนอันนี้เดือนอะไรวะมิถุนายนนะครับก็จะมีโอกาสไปเที่ยวเราจะไปเที่ยวไหนกันดีนะนานๆได้เที่ยวเดี๋ยวเอาพูลวิลล่าดีกว่านะครับนานๆได้เที่ยวบ้านพูลวิลล่าทีก็อยากได้บ้านที่แบบ สวยๆดีๆแล้วเราก็หานะครับ ว่าเราจะไปเที่ยวพูลวิลล่าแบบไหนดีนะครับ ก็ไปได้บ้านอยู่หลังหนึ่งครับตอนนี้สร้างใหม่หมู่บ้านนี้สร้างใหม่เสร็จใหม่กิ๊บเลยนะครับเดี๋ยวเราไปประเดิมนะครับแล้วก็บ้านเป็นยังไงมั่งเดี๋ยว ติดตามผมไปชมที่บ้านกันนะครับชื่อบ้าน อะไรนะ Love Wonderland Love Wonderland นะครับเดี๋ยวเราไปดูว่า Love Wonderland นะครับมีอะไรบ้างแล้วก็จะสวยงามเหมือนตามรีวิวหรือเปล่านะแต่รีวิวผมยังไม่เห็นเลยนะน่าจะมีผมคนแรกที่ทำรีวิวบ้านนี้นะครับเดี๋ยวเราไปติดตามรับชมกันครับ ครับตอนนี้เราก็มาถึงบ้านพักของเราแล้วครับ Love Wonderland นะครับตอนนี้ก็อยู่หน้าบ้านนะครับเดี๋ยวเราเข้าไปดูในบ้านนะครับพูลวิลล่าของ Love Wonderland แห่งนี้นะครับว่าจะเป็นยังไงครับมีอะไรมั่งนะครับเดี๋ยวเราตามกันเข้ามาดูครับมาครับ โอ้ยเข้ามานี่เจอโต๊ะสนุกก่อนเลย โต๊ะสนุก ใครชอบเล่นสนุกนะครับมีโต๊ะสนุกให้แต่ก็เป็นโต๊ะขนาดเล็กๆนะฮะ6 ขา6 ขา
ที่ต้องเดินไป งั้นมองไม่เห็น
สวยงามครับเดี๋ยวเราเข้าไปดูภายในบ้านนะครับว่ามีอะไรบ้างครับตามเข้ามาเลยทุกคน
สวยมาก
โอ้ เข้ามาหน้าบ้านปุ๊บเจอสระว่ายน้ำเลยครับสระว่ายน้ำอยู่หน้าบ้านนะครับมีสไลเดอร์สำหรับเด็กๆน้องๆหนูๆนะครับที่ อยากจะเล่นน้ำนะครับอยู่นี่ นะครับสีสันสวยงามนะครับเข้ามาก็ด้านขวามือผมก็จะเป็นห้อง
มืด
ปั๊บ เจอห้องแรกก่อนเลย เปิดประตูเข้ามาโอ้โหสวยงามครับ สวยงามสวยงาม นี่ก็เป็น ที่นอนนะครับน่าจะห้องนี้น่าจะอยู่ได้ประมาณ4 คน4 คนเดี๋ยวดูห้องน้ำเอา เฮ้ย คนรีวิวห้องน้ำเข้าไปก่อนแล้ว ไม่ไหว ฮะเดี๋ยวไปดู ห้องถัดไปดีกว่าตรงนี้ก็จะสามารถกินปิ้งย่างได้ตรงนี้ นะครับ อันนี้ก็เป็น ที่ทำกับข้าวหรือล้างจานนะตรงนี้ก็นั่งกินได้นะครับมีน้ำแข็ง โอ้โห น้ำแข็งเต็มเลยนะครับให้มา1กระติกนะครับน้ำแข็ง มีมาให้ แล้วเดี๋ยวเราไปดูห้องถัดไปเป็นห้องอะไรเอ่ย ปั๊บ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 เป็นห้องอะไรเอ่ย นี่มี โซฟานั่งแม่ริมน้ำ <laughs> สุดยอด เปิดมาห้องนี้โอ้โห อันนี้จะเป็นโถง นะครับมีครัวมีเครื่องครัวอยู่ในนี้นะครับมีตู้เย็น ปั๊บตู้เย็นเย็นฉ่ำครับ มีตู้เย็นแล้วก็มีโต๊ะรับประทานอาหารมีเครื่องซักผ้า โอ้ยนี้เครื่องครัวนี่ เกือบครบนะ ไมโครเวฟอันนี้อะไรอ่ะหม้ออบเหรอ ไม่รู้ใช้ไม่เป็นน่าจะหม้ออบใช่ไหม
หม้ออบ หม้อทอด
หม้อทอดไร้น้ำมันอะไรนะ
ใช่หม้อทอดไร้น้ำมัน
อันนี้มีอะไรอ๋อมี กระทะมีหม้อ พูดง่ายๆมานี่โอ้โหช้อนเต็มเลย เพียบเลยช้อน มาก็แทบไม่ต้องเตรียมอะไรมาเลยนะ ครบเลย ไปดูนี่โซนบันเทิงอันนี้ก็เป็นโถงใหญ่นะ
เที่ยงเดี๋ยวไปรอบๆบ้านมั่งก็ได้ ข้างบ้าน
นี่ก็เป็น คาราโอเกะใช่ไหมคาราโอเกะโอ้ยบ้านนี้สุดยอดลงทุนสุดยอดลำโพงเชอร์แมนนะลำโพงเชอร์แมน โอ้เชอร์แมนหมดเลยนะนี่มิกเซอร์ก็ตัวมิกเซอร์ก็เป็นเชอร์แมน ไมค์เป็นไมค์สาย ท่อ MBA ทีวีคาราโอเกะมีนะครับ Wi-Fi ฟรีนะครับมีครบเลยนะครับ แอร์ตัวใหญ่เลยห้องโถง นี่มาดูห้องนี้บ้าง ในโถงก็มีห้องน้ำด้วยนะ นี่มีห้องน้ำอันนี้น่าจะห้องน้ำแบบของสำหรับโถงนี้นะมีที่อาบน้ำนี่โอ้ยฝักบัว shower สุดยอดผมชอบมากตัวนี้นะครับอาบน้ำแล้วชื่นใจเลย นะฮะ โอ้สวยสวยสวย ป้าบเข้ามาห้องนี้ ห้องนี้ก็เป็นเตียง2ชั้นนะครับมีทีวีมีตู้เสื้อผ้า แล้วก็มีเตียงเดี่ยวอีกอันนี้ก็2คนนะตรงนี้1 1ก็4อยู่ดีห้องนี้ก็4อยู่ได้หลายคนนะบ้านนี้ สวยนะ สะอาดสะอ้านปั๊บโอ้โหมาห้องนี้น่าจะใหญ่สุดแล้ว นะ ถ้าเกิดมาเป็นหมู่คณะห้องนี้น่าจะเป็นห้องของ CEO อยู่ VIP หน่อยนะครับก็มี ที่นอนนะครับแล้วก็ ห้องน้ำในตัวอีกแล้วห้องน้ำไม่ต้องดูแล้วสวยทุกห้องแน่นอน สะอาด เรื่องสะอาดปั๊บแล้วเปิดประตูออกมา ปึ๊บ แม่ก็จะเจอสระว่ายน้ำอีก ตรงนี้ มีน้องเป็ด มีน้องเป็ดมีอันนี้อะไรอะหงส์เหรอ ข้างนอกนี่ก็มีที่อาบน้ำอีกนะนี่ตรงนี้ก็อาบได้นะครับ ริมสระว่ายน้ำรวมถึงอันนี้เป็นห้องอะไรเอ่ย
ห้องน้ำข้างนอก
ห้องน้ำข้างนอก อันนี้แหละที่ต้องการเพราะว่าไปพูลวิลล่าบางที่ไม่มีห้องน้ำให้ข้างนอกอ่ะบางทีเล่นน้ำเสร็จปุ๊บ อยากเข้าห้องน้ำห้องน้ำอยู่ในตัวบ้านอะไรเงี้ยโอ้โหมันเข้าในตัวบ้านก็เหยียบกันเลอะเทอะไปหมดนะครับเปียกนะครับแต่นี้มีห้องน้ำให้ข้างนอก ก็สบายโอ้ยข้างบ้านไม่ต้องเดินไปดูไม่ต้องรีวิวอะไรขนาดนั้น นะ นี่ นำเสนอ โอ้โหมีอ่างให้แช่ด้วยนะฮะ นี่มี ไม่รู้มีใครมีชุดว่ายน้ำมา <laughs> ลงอ่าง แต่นี้อยู่ริมสระเลยนะ ตอนนี้ก็เราก็เพิ่งมาถึงเราก็นั่งกันพักผ่อนตามอัธยาศัยน้ำลึกเปล่าไม่รู้นะเดี๋ยว เอาโกโปรลงไปเดี๋ยวรีวิวให้ท่านผู้ชมได้ชมอีกทีว่าน้ำลึกหรือเปล่านะแล้วก็เด็กอันตรายไหมอะไรเงี้ยแต่มีบันไดตรงนี้นะเด็กน่าจะอยู่ได้ประมาณนี้ เด็กเล็ก แต่ว่านี่ลึกหรือเปล่าเดี๋ยวไปดูรีวิวในสระว่ายน้ำอีกทีตอนเย็นๆแล้วกันนะตอนนี้เราเพิ่งมาถึงเดี๋ยวไปหาเครื่องดื่มดื่มก่อนนะมาเหนื่อยๆหาเครื่องดื่มดื่มก่อนไปแล้วไปแล้วเดี๋ยวค่อยมาเจอกันนะครับครับทุกคน ครับตอนนี้ก็แดดร่มลมตกแล้วนะครับพระอาทิตย์ตกดินแล้วตอนนี้เราก็ไปดูดีกว่าว่าสมาชิกในบ้านนะครับทำอะไรกันบ้างนะครับ กับ บ้านสวยๆของ Love Wonderland แห่งนี้นะครับ เดี๋ยวเราเดินไปเลยวงแรกเข้าไปปุ๊บ เฮ้ยเอา ฮัลโหลฮัลโหล นี่ไง วงแรกอยู่ด้านหน้าบ้านด้านหน้าบ้าน
Shopee Low Price ถูกคุ้มทุกวัน เพราะเรามีสินค้าให้เลือกช็อปทั้งสินค้า
นะครับ ก็ หน้าบ้านก็กินได้นะฮะ
9 บาทและ 99 บาทรวมกว่า 20,000 ชิ้นต่อวัน
สบายสบาย แก
ห้าม้พลาด Shopee Low Price ช็อปเท่าไหร่ก็ถูกใจ
วผมไปไหนแล้วก็ไม่รู้นะเดี๋ยวค่อยกินเดี๋ยวค่อยกินเดี๋ยว
ยังไงก็ถูกกว่าช็อปเลยที่
เอ้ยนี่อยู่นี่อยู่นี่
Shopee
เอาชนแก้วหน่อยชนแก้วหน่อยทุกคน เอ้ยชนแก้วหน่อยชนแก้วหน่อย
Happy birthday อ๋อไม่ใช่เหรอนึกว่างานมันเกิดใครไม่ใช่แล้วโอเคโอเค
ไม่ ได้ ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
แต่ว่า รสชาติของแม่ยังเหมือนเดิมนะ
อร่อย ไป
ของพี่
เดี๋ยวเข้าไปดูข้างในมั่งเป็นไง ปึ๊บจากเมื่อเย็นที่เราเห็นสระว่ายน้ำมาแล้วตอนนี้ก็เริ่มมีคนเล่นน้ำแล้วนะครับ นี่ เริ่มมีคนเล่นน้ำแล้ว ยัง อ๋อกด record ไปแล้วอ๋อ
เออ เดี๋ยวมึงตัดเอาเอง
นี่ เขาก็ เล่นน้ำสนุกสนานนะครับตอนเย็นนะฮะบรรยากาศดีๆเลยลึกไหมพี่
ฮะ
ลึกไหม
โอ้ยลึก
ไหนลองยืนโอ้ยไม่ลึกขนาดนั้นมั้ง เดี๋ยวเขาหาว่า บ้านเขาน้ำลึกนี่แค่ประมาณพี่ยาสูงเท่าไหร่
184
184อยู่ประมาณพุงนะ ก็น่าจะผู้ใหญ่แบบพวกเราน่าจะเล่นกันสบายๆตื้นหน่อยอ๋อมีตื้นมีสูง
ถ้าทางนี้มันก็จะตื้นขึ้นจะตื้นขึ้น มีบันได
มีตื้นมีลึก
ไหนว่าบันได <laughs> โอ้อันนี้มีขั้นบันได
เย็นสดชื่นไหมพี่
สดชื่นเลยโอ้โหเนี่ยเมานี่ลงอ่างนี่สางเลย
สดชื่นเลยนะ เออ
อะไรอ่ะ อะไรอ่ะ
เดี๋ยวไปดูห้องตี้ห้องตี้ห้องตี้เป็นไงตอนนี้ห้องตี้เป็นไงมาเข้ามาครับ เราเข้ามาห้องตี้ตอนนี้ เอาเล่นกล้องหน่อยเล่นกล้องหน่อยทุกคน เย้ เอาตามกูอยู่คนเดียวอีกแล้ว มือใหม่หัดถ่ายมือใหม่หัดถ่ายนะห้องตี้ห้องตี้โอ้ยมีอะไรกินบ้างเนี่ยวันเนี้ย ไอ้นี่อะไรเนี่ย
กุ้งแช่น้ำปลาค่ะ
กุ้งแช่น้ำปลาโอ้โหกุ้งแช่น้ำปลาก็มา
แช่มาตั้งแต่เมื่อวาน
โอ้โห
แช่มา3 เดือนละ
กลัวไม่เปรี้ยวกลัวไม่เปรี้ยวไอ้นี่มีอะไรเนี่ย
ยำมะเขือเทศ
ยำ น่าจะใช่เพราะไม่เหลืออะไรเฮ้ยแต่นี่ทีเด็ดเลยนะเฮ้ยมีอะไรเนี่ย
ก็เราปั่นไง
ที่บ้าน เขามีด้วยเหรอ
บลูฮาวาย อันนี้เราสันทนา การกันเองค่ะ
อ๋อไม่โหลที่บ้านนะ
ใช่
อ๋อคิดว่าพี่หมูแดงจัดให้ขนาดนี้นะสุดยอดเลยนะ อย่างเราอย่างแหม่มอยากมาแบบว่าเอ้ยแบบอยากกินเหล้าปั่นแบบบ้านนี้บ้างจัง ทำไงอ่ะ
ก็เตรียมเครื่องปั่นมา
ใช่เดี๋ยวเครื่องปั่นมาค่ะเติมเครื่องปั่นมาแล้วก็เอามาปั่นที่นี่ได้เลยค่ะสะดวกสบาย
คือแบบว่ามีปลั๊กเสียบตลอดนะ
ใช่มีปลั๊กเสียบ
รอบบ้านมีแต่รูปลั๊กแต่ว่างั้นเถอะวันนี้
ใช่รูเยอะมากเลยค่ะที่นี่
เล่นน้ำอยู่ก็เผลอโดนไฟดูดกันตรงเนี้ยรูปลั๊กเยอะมากแล้วเอ้ยแล้วคาราโอเกะไม่มีใครร้องอ่ะ
เปิดเปิดเปิดอ่ะ
คาราโอเกะ
แม่จะร้อง
เอาเดี๋ยวไว้เบรกหน้าถ้าเกิดว่าเฮ้ยเบรกหน้าเริ่มแบบว่าเริ่มตึงๆกันแล้วเดี๋ยวค่อยมาดูว่าเฮ้ยเราร้องคาราโอเกะกันสนุกสนานกันขนาดไหนนะตอนนี้เดี๋ยวเราไปพักผ่อนกันตามอัธยาศัยก่อนดีกว่ามีไม้สองตัวมีไม้สองตัวไม่ต้องห่วง นุ่นเจนโบอะไรต้องมานะวันนี้
เปลี่ยนเพลงให้ไหม
เอามันก็อยู่ครบ3คนปะวะจะต้องเรียงขนาดนั้นเลยเหรอ
มาเยอะขนาด
อะไรวะ ต้องเรียงว่าเป็นอะไรนะ เจนนุ่นโบเหรอ โบนุ่นเจนไม่ได้ผิดวง
ไม่ได้เดี๋ยวร้อง
อ๋อโอเค
มาเยอะขนาดนี้ต้องเป็นแบ็คพิงค์แล้วนะ
โหไม่งั้นเดี๋ยวเราไปสนุกกันเบรกหน้าต่อกับคาราโอเกะด้านหน้านะเดี๋ยวรอทุกคนตึงๆกันก่อนเนี่ยกูเบื่อมือใหม่จริงกล้อง
ไอ้เหี้ยกล้องมันตามแต่มึง
เอาแล้ว เริ่มจะถดถอยแล้ว น้อยน้อยล้นออกตา ออกตาหรือออกตูดเนี่ย มาคิดถึงเธอแทบใจจะขาด อยากให้เธอกลับมาสักที คิดถึงเธอทุกวินาที อยากจะพบเธอสักทีคิดถึงเธอแทบใจจะขาด เนี่ย แล้วก็บังเนื้อชาวบ้าน
มึงอย่ามาข้างขึ้นบนนี่บ้าเอ้ย
และในวันนั้นเราก็แอบเซอร์ไพรส์วันเกิดน้องหนึ่งคนนะครับที่ไปร่วมทริปด้วยกันนะครับเดี๋ยวเราไปติดตามรับชมกันครับ
Birthday to you.
Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you.
เอา Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday เอาให้พี่เออวยพรหน่อยครับพี่เอ อวยพรให้น้องหน่อยครับ
ไม่ออกไม้ด้วยไม้ด้วย
ออกไม้ด้วยดิโถ
ไม่ชอบหรอ
ไม่ได้ให้ร้องเพลงให้อวยพร
ขอให้ร่ำให้รวย
เนี่ยพอตกคำว่ารวยอ่ะเดี๋ยวมันจะมีอะไรยาวๆเข้ามา ไม่ใช่
ขอให้ประสบความสำเร็จทุกอย่างเลยนะ โอเคครับ
เอาเดี๋ยว เดี๋ยวให้นี่ให้เบนอวยพรนี่ไง เอาดิ เอาดิ
ก็ขอให้เพื่อนแบบมีความสุขมากๆอะไรเงี้ยแล้วก็รวยๆคิดอะไรก็ขอให้สมหวังทุกอย่าง
ไอสิ่งที่คิดไว้ที่คุยมาในรถนะ ขอให้ประสบความสำเร็จทั้งนั้นเลยนะฮะสาธุ
คิดหลาย
เฮ้ยไม่ใช่ เอาสาธุสาธุเอา Happy birthday to you สุขสันต์วันเกิดครับตุ้ยครับ อาจจะเป็นเค้กเล็กๆน้อยๆนะแต่ว่าทุกคนนะครับมาร่วม Happy Birthday ให้กับตุ้ยนะครับขอบคุณทุกคนด้วยนะขอบคุณบ้านจันหวานด้วยโอ้โหอุตส่าห์เดินมานะฮะสองโค้งนะ อ่ะสักคอมเมนต์หนึ่ง
ถือว่าบ้านหลังใหญ่นะครับ ที่พักสะดวกสบายสระว่ายน้ำก็ใหญ่โต แถมยังมีจากุซี่อยู่ด้วย นะ
อ๋อเขาเรียกจากุซี่เหรอ
มีอ่างจากุซี่อยู่ด้วย
สักคอมเมนต์หนึ่งสักคอมเมนต์หนึ่งที่นี่
ไม่ no comment อะไรอ่ะ
สักคอมเมนต์หนึ่งที่เนี่ยเป็นไง
ดี
มีอะไรแบบว่าแบบพิเศษไหม
พิเศษเหรอ
กระจกใสเป็นพิเศษอ่ะ กระจกแม่งใสมาก เดินชนกับปุกปักปุกปักเลย
เดินชนไม่ต่ำกว่า 3-4 คนแล้วทริปนี้ค่ะ
ขอสักคอมเมนต์ครับพี่วันนี้เป็นไงบ้าง
รู้สึกว่าอากาศร้อนกำลังดี
ร้อนร้อนก็แต่กำลังดี
ร้อนแต่กำลังดี
อยู่ได้
อยู่ได้พออยู่ได้
บ้านเป็นไงบ้างพี่
สวยมาก ถือว่าสุดยอดใหม่
ใหม่พี่ยังไม่มีใครมา
บรรยากาศดีมากด้วย
โอเคครับขอบคุณครับ
ที่นี่ดีค่ะสวยค่ะสะอาดด้วยค่ะ
สิ่งอำนวยความสะดวกเป็นไงครบครันไหม
ครบครันค่ะ
ครบครันมานี่แทบไม่ต้องเอาอะไรมาเลยใช่ไหม
ใช่แล้วค่ะมาแต่ตัวได้เลยค่ะ
มาแต่ตัวอย่าลืมเอา
เสื้อผ้า
กระดาษมาด้วย
กระดาษ
เป็นไงบ้างน้องไอซ์ที่นี่เป็นไง ดีไหม ถ้าเกิดมีโอกาสจะมาอีกไหม มาอีกนะ
แต่ว่าขอน้ำแบบเย็นๆได้ไหม
ขอน้ำ
รู้สึกว่าเมื่อวานเล่นไปร้อนมากเลยนะ
อะไรน้ำในสระนะเอามาตากแดดทั้งวันนะลูก กวางอ่ะกวางเป็นไงบ้าง สนุกตรงไหนอ่ะสนุกเต้น cover เลยเหรอโอ้ยอายอายอาย น้องผิงไงน้องผิงเป็นไงบ้าง
ก็ดีค่ะ
ดี ดีกว่าอยู่อัมพวาใช่ไหม เอาขอบคุณทุกคนขอบคุณทุกคน มันรบกวนเวลา cover เขาดูดิ ขอสักหนึ่งคอมเมนต์
ก็
กับ Love Wonderland
อะไรนะ ไอ้ก็ดีครับก็ดี <laughs> ไม่รู้จะพูดอะไรก็ดี work
มัน
มันดีหมดทุกอย่างอ่ะไม่รู้ไม่มีเลยไม่รู้จะติอะไรอ่ะเนาะ
พูดยันเย็นก็ไม่หมดเลยนะ
ใช่ใช่โอ้ยันพรุ่งนี้เช้าก็ไม่หมดนะแต่จริงถ้าเกิดไม่ติดงานนี่ดูต่ออีกวันนะเนี่ยดีใจดีใจก็มีโอกาสก็เข้ามา ใช้บริการนะครับเยี่ยมเยี่ยม
Love Wonderland นะครับ
ครับผม
คอมเมนต์หน่อยพี่คอมเมนต์บ้านหน่อย
เอ้ย โหดีมากเลย
ดีมากเลย
เล่นเล่นเป็ดใหญ่ด้วย เล่นเป็ดใหญ่ด้วยว่าไง
เล่นเป็ดพังไปตัวนะ
เล่นเป็ดใหญ่ด้วย นี่ไงเล่นเป็ดใหญ่
ชอบอะไรเป็นพิเศษไหมพี่ที่บ้าน
ฮะ
Love Wonderland
โอ้ยทุกอย่างนี่ดีหมดโอ้ยแอร์ก็เย็น น้ำก็ใส
นี่นะ
อิ่มด้วย
เพลงเพราะเพลงก็เพราะนะ
เออ
เพลงก็เพราะ แอร์เย็นแอร์เย็นเพลงเพราะ
เออ
ขาดอยู่อย่างเดียว
ฮะไฮโล
ไม่ใช่แต่ถ้าเกิดมีเด็กเชียร์เนี่ยแจ๋วเลย เราถือเลย
มาเที่ยวสถานที่สวยๆแบบนี้นะครับก่อนจะกลับกันเราก็อย่าลืมช่วยกันเก็บกวาดทำความสะอาดให้แก่สถานที่ด้วยนะครับเพื่อจะได้มีสถานที่สวยๆนะครับไว้ให้พวกเราได้ไปเที่ยวกันอยู่นะครับไปได้ไปพักผ่อนกันอีกเช่นเคยนะครับส่วนคลิปนี้นะครับผมก็ต้องขอขอบคุณที่ติดตามรับชมด้วยนะครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมครับสวัสดีครับ ก็ จบกันไปนะกับคลิป Love Wonderland นะนี่ตอนนี้เราก็ เก็บบ้านเก็บอะไรให้เขาเรียบร้อยหมดขยะ คือสถานที่มันสวยอยู่แล้วอะนะ เราก็ต้องช่วยกันดูแลจะได้มีสถานที่สวยๆนะมาเที่ยวกันได้บ่อยๆ มีโอกาสมากันใหม่ไหมที่นี่
มา
Love Wonderland นะต้องมาอยู่แล้วนะ นี่เขาบอกว่า เก็บกันเรียบร้อยมาก ไหนพาไปดูหน่อยเก็บกันเรียบร้อยไงอาจารย์
ไหนนี่เหรอ นี่มาดู โต๊ะสนุกคุมเรียบร้อย นะ นี่มาดูนี่ จานชามครับล้างเรียบร้อย
อ๋อ
นี่
โอ้
เก็บแล้ว
อันนี้ล้างให้เขาหมดเลยเหรอเนี่ย
ล้างหมดเลย
ไม่เหลืออะไรให้ทำแล้วเนี่ย
มีไหม
ห้องตี้เป็นไงโอ้โห เก็บเกลี้ยงเลยนี่วะเนี่ย
ครบแล้ว
อันนี้ก็กำลัง ตรวจบ้านกันอยู่นะฮะก่อนเราจะกลับ
นี่
นี่เก็บกันอย่างไงบอกว่าเดี๋ยว คนเข้ามาอยู่ต่อนี่คือไม่ต้องทำอะไรแล้วเนี่ย
ใช่ใช่ครับไม่ต้องคลีนอะไรครับ
เอ้าสรุปไม่ต้องทำเหรอ
ไม่ต้องคลีนอะไรครับ
ไม่บอกอ่ะทำไปแล้วอ่ะโหไม่รู้
เก็บสะเกี้ยงหมดแล้วแม่บ้านไม่เหลืออะไรให้ทำแล้ว อันนี้ทำอะไรคะเนี่ย
เอาเป็ดไปย่าง
อ๋อเป็ดเนี่ย โดนเป็ดไปตัวง
ตัวละ800โดนเป็ดไปตัว
นี่จาก 1,200 งั้นเหลือ800
เดี๋ยวเอาไปย่างกิน
ผมก็เริ่มเหมือนนะ